เดี๋ยวจะไปเจาะข้างนอกนะ ลุงขวัญกำลังติดหลอดไฟโซลาร์เซลล์ให้กับ ด้านหลังบ้านนะคะ ด้านครัว กลางคืนจะได้สว่างไสว
ป้าส้มเก็บให้หน่อยมันหล่นอยู่แถวนั้นนะ
เดี๋ยวนะคะ
งั้นหยิบใหม่ก็ได้นะวันนั้นนะ
เดี๋ยวนะคะ ข้างล่างยังหาไม่เจอค่ะ วันนี้แดดหุบมันจะชาร์จไฟพอไหมอ่ะ
ป้าส้มเอาไอ้นั่นให้หน่อย
เดี๋ยวนะคะ
ซิลิโคน
วันนี้แดดหุบ กลางคืนมันจะสว่างไหมอ่ะ
สว่างเดี๋ยวมันก็ชาร์จมันก็มามีชาร์จมาบางส่วนอยู่แล้ว
เอาซิลิโคนไปทำอะไรคะ
กันน้ำเข้ารูน็อตขอบต่างๆครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้า มันก็จะไม่มีน้ำเข้าไปตรงรูที่เราเจาะเป็นสนิม
ลุงขวัญเป็นสารพัดช่างนะคะ อยู่ที่ทำงานเป็นช่างไอที อยู่ที่สวนเป็น ช่างต่อเติม ช่างตกแต่ง ช่างพูด ช่างเจรจา
เขาเรียก Technical IT ครับ
ช่างพูด ช่างเจรจา แล้วก็ช่างทำกับข้าวอร่อยอร่อย สารพัดช่างจริงๆ บริเวณครัวนี่ลุงขวัญบอกว่าจะติด2หลอดค่ะ จะได้สว่างไสว กลางค่ำกลางคืนจะได้ไม่เดินสะดุด วสัน
วสันติ๊ก ดินสอ
เดี๋ยวนะคะ ดินสอค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่กล้วยจะได้กินแล้วนะคะ กล้วยกอนี้ที่ออก3เครือนี่ 1 2 3 เครือใหญ่เครือแรกจะได้กินแล้ว ปีใหม่นี้ได้กินแน่ๆ อ่ะมาดูลุงขวัญต่อดีกว่า เดี๋ยวหามุมก่อนนะ โอ้โห แดดส่องลุงขวัญ
ถ้าส้มขอซิลิโคนหน่อย
แป๊บนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้วันนี้ฟ้าแจ่มเนาะ
มีโอกาสฝนตก ซิลิโคนเนี่ยมันเช็ดออก เวลามันแห้งแล้วอีกหน่อยเราก็ถ้าไม่ใช้เราก็ขูดออกได้ ทาไปเลยเยอะๆได้ ดีกว่าน้ำซึมแล้ว ข้างในจะนั่นเป็นสนิม พอเสร็จแล้วก็เปิดออนไว้ แล้วเดี๋ยว ไฟเขาก็จะดับลงนี่คือให้รู้ว่าโหมดเริ่มทำงาน รอชาร์จแสงต่อไป เดี๋ยวตอนเย็นมาดูกัน
ตอนเย็นมาดูกันนะคะ ลุงขวัญว่างั้น
โอ้ยเจ็บ
ลุงขวัญปีนบันได
นี่จะติดต้นที่ไว้จะทำป้ายจะติดนี่ไปก่อน
นี่หน้าทางเข้าบ้านลุงขวัญก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์1ชุดตรงนี้นะคะ ให้ความสว่างทางเข้าบ้าน โอ้โห ยึดกับต้นมะรุมเลย มันจะแข็งแรงไหมคะลุงขวัญ ต้นมะรุมมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ
แข็งแรงครับ พอมันเริ่มอ่อนแล้วก็ย้ายไปติดตัวอื่นได้อันนี้ ติดใช้งานไปก่อน
ร่วงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่ร่วงครับ เพราะมีน็อตมันเป็นน็อตสกรูยึดไม้อยู่แล้ว พอตอนนี้ไม้มันแห้ง แห้งก็คือสามารถใช้เป็นยึดได้
อ๋อลุงขวัญตัดไว้ ตัดต้นไม้ไว้จนแห้งแล้ว อันนี้จะเป็นลักษณะไฟสองทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันจะโฟกัสลงไปที่พื้น ทำให้เราเห็นว่าตรงเนี้ยเราจะเลี้ยวจะได้ไม่ หักโดนเศษไม้เศษอะไร
ตรงนี้ตัวหลอดไฟจะยื่นลงมาที่พื้น และตัวแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วตัวหลอด LED ก็คืออยู่ด้านหน้า
พวกนี้จะเป็นกันน้ำกันฝุ่น
พุ่งแสงลงมาที่ถนนนะคะ นี่ถนนนี่ แสงก็จะตกกระทบแถวนี้ ทางเข้าบ้านพอดีเลย
ข้อดีของโซลาร์เซลล์พวกนี้คือมันเป็น IPX 665 IPX 65 ก็คือมันจะกันน้ำกันฝนกันน้ำได้ระดับ ความแรงหลายบาร์ก็คือเหมือนฉีดน้ำน้ำก็ไม่เข้า เพราะถ้า IPX ระดับที่มัน 68 เงี้ย เหมือนที่เป็นมือถืออะไรพวกนั้นคือกันละอองน้ำอะไรพวกนี้ แต่ตัวนี้จะกันน้ำสาดน้ำอะไรได้ เนี่ยแล้วก็ปรับหักมุมได้ แล้วพวกนี้มันทนแดดทนฝนอยู่แล้ว มันทำมาเพื่อ outdoor ครับ
โอเค เย็นนี้เรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง
เอาขาประกอบมันเข้าไป อันนี้เป็นแบบโซลาร์เซลล์ เราก็ ชาร์จไฟ ใช้พลังงานสะอาด นะครับ ทีนี้ มันก็จะปรับโหมดได้หลายแบบ อันนี้ปิดไฟ test ดูก่อน เห็นไหมจะเห็นไฟกระพริบกระพริบ เราก็เลือกโหมดที่ ใช้ไฟน้อยที่สุด อันนี้แหละครับทีนี้พอเราเอามือออกปั๊บ ตัวแสงมันเข้ามันก็จะหยุดทำงาน เห็นไหมครับ เราก็สามารถติดทิ้งไว้กลางคืนก็ติดเลย
ติดตั้งเสร็จใช้ได้ทันที
ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะติดกันละ
ลุงขวัญปลื้มกับมุมครัวมากเลย ตกแต่งมุมครัวแบบโอ้โหอลังการ ครอบครัวใหญ่ประจำบ้าน
ทีนี้เวลาทำกับข้าวไปเราก็สามารถเห็นไฟคริสต์มาสไปด้วย สายตรงนี้เขาจะยาว ประมาณเมตรครึ่งใช่ไหมครับเราก็ติดอยู่ข้างนอก ให้รับแสงแล้วตรงนี้เราก็เข้าไปติดอยู่ข้างในจะได้ไม่โดนแดดมาก เป็นการถนอมไปด้วย ตรงนี้เดี๋ยวต้องไม้เลื้อย แล้วก็ติดตรงนี้ โอเค
ฟ้าครึ้มครึ้มหมดฝนจะตก
ใช้ลวดที่มี พลาสติกเคลือบนะครับเขาจะได้กันน้ำ แล้วก็แกะได้ง่ายด้วย
ลุงขวัญใช้อะไรรัดคะ
เคเบิลไทครับ ตัวนี้จะเป็นแบบทนความร้อนได้เกิน 80 องศา โอเค ก็ส้มเมื่อยยังครับ
เมื่อยค่ะ แต่ก็ทนได้ค่ะ โอ้นี่แดดดีเดี๋ยวหุบเดี๋ยวออกเดี๋ยวหุบเดี๋ยวจ้า
ติดตัว เห็นนะครับคลี่ออกก่อน
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังครับยังมีอีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นแบบปลั๊กไฟ เพราะว่าเราจะได้ถอด เปิดปิดได้ง่าย เนื่องจากว่าตัวนี้เขาใช้ไฟเยอะ เขาจึงไม่ทำเป็นโซลาร์เซลล์ เราจะได้ไม่เปิดเผลอเปิดทิ้งไว้ อันนี้อยู่ข้างใต้เพราะว่ามันมีกล่องที่เป็นโหมดอยู่ โดนน้ำไม่ดี เรียบร้อย
มาดูผลการติดตั้ง ไฟส่องทางของลุงขวัญนะคะ ติดตั้งเมื่อช่วงบ่ายๆกลางคืนก็สว่างจ้าเลยค่ะ ใช้ได้ดีทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูไฟกระพริบไฟแสงสีฉลองคริสต์มาสกัน